รางวัลที่ หก Best Ongoing PC Console Game ที่สุดเกมคอนโซลและ พี ซี อัปเดตต่อเนื่อง และเช่นกันกับรางวัลที่สุดของเกมมือถืออัปเดตต่อเนื่องนะครับสำหรับเกมคอนโซลและ พี ซี ที่มีการอัปเดตและพัฒนาในระดับสูงนะครับ ซึ่งในการตัดสินนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวน patch ที่ถูกใส่เข้ามาในเกมเท่านั้นนะครับ แต่ยังมองเรื่องความน่าตื่นเต้นและส่งผลกระทบต่อเกมเมอร์อีกด้วย ผู้เข้าชิงในสาขานี้ได้แก่ Diablo สี่ จาก Blizzard Entertainment เกมมัลติเพลเยอร์ที่เปิดตัวพร้อมกระแสการรอคอยของเกมเมอร์จำนวนมาก ส่งผลให้กลายเป็นเกมที่มียอดขายสูงสุดในประวัติศาสตร์ของค่าย Blizzard เปิดตัวตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม Elden Ring Shadow of the Erdtree จาก Bandai Namco Entertainment เกมแอคชั่น อาร์ พี จี ภาคเสริมของเกม Elden Ring ที่เคยประสบความสำเร็จอย่างสูงในปี สองพันยี่สิบสอง เปิดตัวตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ Genshin Impact จาก HOYOVERSE เกมผจญภัยใน Open World Cross Platform ขวัญใจทั้งเกมเมอร์และคอสเพลเยอร์ ด้วยเกมเพลย์คาแรคเตอร์ที่สวยงาม เปิดตัวตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ Honkai Star Rail จาก HOYOVERSE เกม อาร์ พี จี แนว Turn Based Cross Platform ที่ยังคงเพิ่มเนื้อหาและขยายจักรวาลของเกมมาตลอด เปิดตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม Valorant จาก Riot Games เกมยิงปืนที่ขับเคลื่อนโดยเหล่าเอเจนต์ผู้มากฝีมือ เปิดตัวตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก และผู้ชนะในสาขาที่สุดเกมคอนโซลและ พี ซี อัปเดตต่อเนื่องได้แก่ Elden Ring Shadow of the Erdtree จาก Bandai Namco Entertainment
สวัสดีครับ On behalf of Bandai Namco Entertainment and From Software, we would like to thank our Thai fans for continuously supporting and loving Elden Ring, and awarding Elden Ring Shadow of the Erdtree the best ongoing console and P C game. This award is testament to the countless hours poured into expanding the lore to appease the Tarnished, and we're glad it paid off. Once again, thank you so much for your support. ขอบคุณครับ。